รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1ธันวาคม2563เลขที่ออก
84
โอ้ยโดนหวยกินอีกแล้ว
ฉันถูกหวย
แหมเจ๊ถูกหวยแล้วอ่ะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อยไม่ได้หรอ
ฉันถูกแค่2ตัวเอง ถ้าฉันเลี้ยงก็หมดเลยอะดิ
โอ้ พึ่ง
เฮ้ย นิว เดี๋ยวก่อน ไปขึ้นเงินให้ฉันหน่อย ฉันขายของอยู่ไม่ว่างเลยอะ
ฉันเหรอ
เออ ตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยอะ
ได้
โอเค เดี๋ยวกลับมาฉันให้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีชามนึง
โอเค เป็นวินหรือว่าเป็นลูกน้องประจำหมู่บ้านวะเนี่ย
ขอบใจมากนะ นั่งเลยเดี๋ยวฉันทำก๋วยเตี๋ยวให้ อ่ะ เดี๋ยวว่างๆอ่ะ วิ่งไปซื้อทองให้ด้วยนะ
ซื้อทองเลยเหรอ
ล้อเล่น แต่ว่าถ้าฉันถูกรางวัลที่1จริงๆนะ ก็ไม่แน่
ฉันงงไปหมดแล้ว นี่ฉันเป็นวินหรือเป็น Messenger VIP เนี่ย วิ่งไปไหนมาไหนไม่หยุดเลย เท่าไหร่จ๊ะ
40จ้ะ
นี่จ้ะ ทอนมาเกินอ่ะ
ขอบใจนะ สงสัยช่วงนี้เบอร์
อย่าเบลอบ่อยนะ
เพราะแกนี่แหละฉันถึงไว้ใจ
หืมอ่ะ
กินให้เรียบร้อยก่อนไหมค่อยพูด
หืม
นิว
มีอะไรเหรอครับป้า
ป้าโอนเงินไม่เป็นอ่ะฝากไปเข้าธนาคารให้หน่อยสิ
โอ้โห ผมเป็นธนาคารเคลื่อนที่เลยมั้งเนี่ย งั้นป้าไปกับผมดีกว่าครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ รอบหน้าป้าจะได้ทำเป็น
ดีเลยขอบใจนะลูก
ครับ นี่ครับ พร้อมนะครับ
จ้า ขอบใจมากนะนิวที่มาช่วยแนะนำให้ป้า
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า เรื่องแค่นี้เอง
อ่ะนี่ค่าเสียเวลานะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ถือว่าช่วยๆกัน
รับไว้เถอะถือว่าเป็นสินน้ำใจถ้าไม่รับอ่ะป้าน้อยใจจริงๆนะ
ถ้าป้าพูดขนาดนี้แล้วก็ ขอบคุณครับ
นมไปตลาดจ้ะ
ได้ครับป้า หมวกครับ ไปนะป้า
จ้ะ
อะไรวะ โอ้ เงิน ของใครวะ พานุรัตน์ ของป้าเขาแน่เลยอะ <laughs> รวยละงานเนี้ย เฮ้ย แต่ไม่ได้เราเป็นคนดีเราต้องเอาไปคืน ถ้าเกิดป้าเขาไม่กลับมาเราจะคืนเงินยังไงวะ Stop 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 ก่อนครับป้า ป้าชื่อพานุรัตน์ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ
ป้าทำเงินหล่นไว้อะครับ แล้วก็สมุดบัญชีด้วย ผมเก็บได้พอดีเลย รอคืนป้าอยู่แต่ไม่เจอสักที
อยู่นี่เองเหรอ ป้าตามหาตั้งหลายวัน
ผมขอโทษป้าด้วยนะครับ ที่ยุ่งเรื่องส่วนตัว ผมไม่รู้จะเจอป้าหรือเปล่า ก็เลยเอาตังค์ไปเข้าธนาคารให้ ป้าลองเช็คดูได้นะครับ
ขอบใจมากเลยนะ ผลบุญจะตอบแทนหนูนะลูก
ครับ
หนูเป็นคนดีมากเลยนะ
งั้นป้ารอผมตรงนี้ก่อนนะครับ แดดมันร้อน เดี๋ยวผมไปเอารถมารับ
เรื่องเงินป้าไว้ใจนิวที่สุด คนที่เก็บเงินหมื่นได้ และเอาไปฝากธนาคารให้ด้วย มันหากันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ
มาโดนล็อกล้ออะไรตอนนี้วะ แล้วมีประชุมด้วยเนี่ย เฮ้ยน้อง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 
ครับพี่
พอดีรถพี่โดนล็อกล้อว่ะ พี่มีธุระด่วนด้วย เองไปส่งพี่หน่อยดิ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวพี่ฝากเองไปเคลียร์ค่าปรับด้วยนะ ที่เหลือก็ทิปไม่ต้องทอน
ได้ครับพี่
รีบไปพี่หน่อยนะน้อง
นะครับ
ไปน้อง ขอบใจมากน้อง พี่ฝากด้วยนะ
ครับพี่ มาแล้วครับพี่ นี่ครับ
ขอบใจมากน้อง
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมไปก่อนนะพี่
ขอบใจมากน้อง ของผมเท่าไหร่ครับ
60จ้ะ ขอบคุณนะ
พึ่ง เอาเส้นเล็กหมูนะ
ได้ ไปนั่งรอก่อนนะ
พึ่ง มือถือใครอ่ะ
อ้าว น่าจะเป็นของลูกค้าเมื่อกี้แน่เลยอ่ะ
เอา ทำไงทีเนี้ย ครับ อ๋อใช่ครับ เขาลืมมือถือไว้อะครับ อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ครับ ยังไม่ทันได้กินเลย เดี๋ยวกลับมากินนะพึ่ง ขอเอามือถือไปให้เขาก่อน
ใจถึงพึ่งได้จริงๆเว้ยไอคนนี้
ไอ้นิว ฉันว่าแกนะไม่ได้เป็นแค่วินหรอก เป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้วมั้งเนี่ย
คนของประชาชนเว้ย ปีหน้าว่าจะลงสสแล้ว
อืม จริง ทั้งไปขึ้นเงินจ่ายค่าปรับแล้วก็คืนมือถือ
ก็ความไว้ใจมันไม่ได้มาง่ายๆมันเกิดจากความซื่อสัตย์ที่เราเอาคืนให้เขาครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม พูดมามีเหตุผล เมื่อกี้แกบอกจะลงสสใช่ปะ
อืม
ฉันว่าไม่มีใครเลือกแกหรอก
ทำไมอ่ะ
เอาแกรู้จักคนเยอะ คนเลือกแกเยอะ แต่แกไม่มีสมองเลือกไปก็เท่านั้น
อ้าวได้นะ แรงนะหานะ เรื่องหน้าเจอกัน
ได้
นะ
อาจจะยังนะนิว
<laughs>